มันจริงหรือเปล่าครับเพื่อนๆครับที่เขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเมิน มือถือยี่ห้อiPhone Samsung หรือว่ามือถือค่ายจีน แต่ที่เขานิยมใช้ส่วนใหญ่ก็คือ Google Pixel นะที่เป็น Pure Android อ่ะ อันนี้คือวันก่อนนะเพื่อนๆครับ คือผมนอนตะแคงบนเตียงในมุมมืดอะไรเงี้ยแล้วก็ไถ TikTok เล่นๆเนี่ยไปเจอคลิปคลิปหนึ่งเขาบอกว่า ไอ้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยคนญี่ปุ่นอ่ะส่วนใหญ่เขาจะใช้มือถือ ที่เขาใช้นิยมใช้จริงๆนะก็คือ แบบจริงจังอะไรเงี้ยก็จะเป็นในส่วน Google Pixel ซะส่วนใหญ่เลยนะครับส่วน iPhone Samsung มือถือค่ายจีนจะไม่ค่อยนิยมใช้ ที่บ้าน มือที่เหมือนบ้านเราเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันอาจจะมีบ้างนะแบบว่ามีคนใช้ iPhone Samsung อะไรเนี้ย Huawei ที่ผมไม่แน่ใจนะที่ญี่ปุ่นนะแต่เขาบอกว่าที่นิยมใช้สุดๆเนี่ยแบบว่าเยอะเยอะมากเนี่ยก็จะเป็น Google Pixel เอาซะผมอยากจะใช้ Google Pixel เหมือนกันนะนะครับแต่รู้สึกว่าในไทยไม่มีศูนย์ไม่มีขายนะผมก็แปลกใจเหมือนกันนะนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น Pure Android นะของ OS Android อ่ะ OS Android เป็นค่าย Google โดยตรงน่าจะเป็นอย่างนั้นนะโดยตรงหรือเปล่านะอันนี้เขาถึงใช้ชอบใช้กันอะไรเงี้ยเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างนะนะครับแต่แปลกมากว่าที่บ้านเรา แม้แต่ศูนย์ช็อปไม่มีขายนะครับ Google Pixel เนี่ยผมก็งงกันว่าทำไมประเทศไทยไม่มีขายวะ นะหรือว่ามันตีตลาดไม่ได้กลัวตีตลาดสู้หัวเว่ย สู้หัวเว่ยสู้อันนี้ไม่ได้ใช่ไหมซัมซุงหรือว่า iPhone ที่ครองตลาดในบ้านเรามาอย่างยาวนานหรือเปล่าเขาอาจจะมองความเสี่ยงจุดนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ